สวัสดีค่ะ พี่น้องที่กำลังติดตาม YouTube บอยเบิกบานนะคะ วันนี้จะพาไปเข้าไปที่บ้านใหญ่นะคะ
อะไร
ของคุณแม่นกน้อยอุไรพร โดยมีพี่หงฟ้าชัยพรนะคะ พาทัวร์ค่ะวันนี้ค่ะ
ถ่ายหยังก่อ YouTube
YouTube ค่ะ
วิดีโอบ่
แม่
ไปบ้านใหญ่
บ้านใหญ่นะครับพี่น้อง
ไปบ้านใหญ่บ่แม่นบ้านน้อย
มืดนิดนึงนะพี่น้องค่ะ
มันเห็นหงอยู่บ่มันมืดปานนี้
เห็นอยู่นิดนึง สาธุปู่คุณเดชนะคะเอาคือมีพระพร้อมพี่หงไปจะไปกรอกน้ำก่อนเหรอไปใส่นี่
ที่เห็นพระพระอยู่ไส
เห็นพระในเฮียนว่าหั่นแม่นบ่
พระห่มผ้าเหลืองนี่
แม่บ่แม่นพญาหลอดดอกพระ
บ่
<laughs>
อีบ้าสิผมดกปานนั้นสิมาเป็นพระได้จั่งใดเอาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ แม่แม็ก
อันแม่ใหญ่เฮ็ดหยังแม่อยู่ในเรือน
คุณยายสูบนา
แต่งหน้าบ่
หัวลงมาไล่สด แม่ก็จะไปลูบด้วยกันตัวมากวะนี่
ก็ได้ยินแต่เสียแอกว่ามื้อแลงไลฟ์อยู่แม่นบ่
ไล่
เพิ่นว่าเพิ่นสิมาหาแม่ใหญ่ก่อนว่าซั่นว่าไอ้อันบอย
ไล่ซุมือไล่ซุมือ
แสดงว่าขึ้นเทิงเรือนแล้ว
เป็นทั้งเงื่อนรูปหนาอยู่จังมาแล้วจะลงมาพักๆค่ะ
บ่ได้พ้อดอก ให้เขามาเที่ยเดียวพุ่น
รูปนาก็ รูปนาสิบ่โดนเติบพุ่นติ
ไว้โดนแล้วเนาะแต่พญาเพิ่นบ่แต่ง
ติ
โดนโดนโดน
เร็วเด้ จั่งซั้นก็ไปฮ้องบอกแม่ผู้ใหญ่หม้องหน้าต่างอีก
ผู้ใด
บอกแม่
<laughs>
บ่ได้แต่งหาหน้าที่คือแม่แม่
สิบ่เจิดเกิบลงมาซะติ
บ่คือเฮาเด้อติ
แม่นลูกหาหน้าที่แล้วเลย
นี่ห้องบอกเราอยู่นี่แม่
แล้วไปเล่นแล้วหลายแล้วมันเข่าที่เขาก็ขึ้นมา
อยากแก้แผลสิคือบ่ไลฟ์สด
หลังจากไปบ้านใหญ่มาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
บ้านเลี้ยงอีโอ
ไลฟ์สดมันเว้าขาบ่ได้มันบ่ได้ใส่วิก
เอออันบ้านหงฟ้าเขาบ่ธรรมดาดอก
อันนี้บ่แม่นสำนักงานเสียงอีสานเด้
คนละอัน
สำนักงานออนซอนอีสานสำนักงานแม่หงฟ้านะคะ
แม่นล่ะค่ะ เราบ่ธรรมดาตัว
ดูพระดูภายรอบนะคะนี่ก็สิเป็น
พุ่นเบิ่งแม่หงเนี่ยพุ่นอันนี้น้องเรา
รูปเตสังเตมาล่างพุ่นเนาะพี่น้องค่ะ
แม่นตั้งแต่ผู้เพิ่นก่อตั้งพุ่น
หน้าคือกันเบิด จักแม่นไผเป็นไผดอก
อันนี้การ <laughs> เอามาติดซื่อๆดอกพี่น้องบางลมอันนี้
ต้านลมด้วยแรงรัก
ต้านลมด้วยแรงรัก
โอเค
เมื่อใดเบิกเงินใดกันต้านด้วยแรงรัก เมื่อใดเบิกว่าใดกันว่ารัก รักอยู่รักของ
กินข้าวก่อนค่ะพี่น้องค่ะ อีกสักครู่จั่งสิลูบหน้าขึ้นไปเทิงบ้านใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะคะ
อีกจะน้อยจะสิโบกหน้า
เนื่องจากว่าเมื่อกี้ไปแล้วเพิ่นไปไสเกาะ
เพิ่นหนี
<laughs>
เพิ่นหนี
โอเคค่ะ
เอาต้องไปแล้ว
อยากอาย
แล้วก็จะไปกินกันเอา
กินข้าวไปนี่กินข้าว
กินแล้วอิ่มเลย
โอ้เจ้าพ่อว่าไอ้กล่องม่านบอก เป็นแม่ข่าวว่า
นี่คือเป็นไรนะไม่งั้นหนกป่ะ
กินกับหยัง วางสั่นล่ะ ไปบ่นี่
บ่
ไปทำอะไร
ไปเห็นยัง เดี๋ยวจะรู้
เบิดแล้วบ่ยำแม่
ไปซัวกันตัว
บ่ได้ขาย
เอามื้อนี้บ่ได้ขายติ
บ่ได้ขายจะโดนเลย
มื้อนั้นถามว่าอยู่สกลพู้น
แม่ลองร้อยไปเรื่อยๆจ้ะ
มาอีกมาแล้วโอ๊ย
เป็นคนเหมือน บ่สิ้นสุดบ่
ถามมื้อใดก็บ่
แม่บ่ขายดอกแม่กลับบ้าน
ถามมื้อใดอยู่บ่ส่ำกันจักหม้องแม่ฉัน
อันสิไปอัน ติดอันนี้ซอยแม่ไปทางหญ้าทาง เอ็ดขวไก่ซอยอ้ายจ้า
อุ้ย
ไอ้แม่นซื้อไก่ประมาณ300ตัว
เอ้ยเปิดธุรกิจฟาร์มไก่ติบัดนี้
ไก่ไข่ ต่อไปสิบ่ได้มาล่ำเด้
เกียรติฟาร์มคอย
ขายเลี้ยงไก่อยู่เรือน
สิได้ไปนอนเฝ้าไก่เด้
<laughs>
จ้างคอยเป็นผู้เก็บไข่นะ
กับซื้อแพะดิให้มื้อเช้าก็เก็บไข่ไปขาย
ไข่สิบ่ขึ้นเจ้าติแม่
บ่ขึ้นดอกแม่มันฉีดยาต่อ
<laughs>
กินจารัด
เศร้าถ่ายเด้อโอ๊ย เฮ้อกูมาศูนย์ข้างแท้
ว่าไป
มาถ่ายอีหยัง
ยุไก่ยูทูบเบอร์
แต่ว่ายูทูบเบอร์ให้แม่นะ
เอาเห็นเอาก็จั่งเห็นช่องอยู่
อ๋อ
เจ๊อ้วนสาวบักโคนเด้
มันบ่ถูกต้องเลยบุ
บ่
มันสมัครเลย
เอาสมัครใหม่ซั้นเริ่มใหม่ นับหนึ่งใหม่เพื่อชาร์จไฟให้กับชีวิต
แล้วมันคนติดตามเยอะหรือยัง
26คน
เออเห็นไหมเลย
เฮ็ดใหม่โลดซั้น
เปิดหารายได้เลย ดีสุด
นี่น่ะไลฟ์ขายยำไปพร้อม
สมัครอะไรบ่
ได้ แต่มันต้องเป็น user ใหม่เดะ อันนี้ใหม่ สมัคร Gmail ขึ้นมาใหม่
เออสมัครให้เนี่ยเพราะว่าเครื่องนี้ถ้าได้มีอัน
มาซั้น
Gmail มีหยัง
ว้าย เป็นบารมีนะคะ วันนี้จะได้สมัคร YouTube ให้
สมัครใน Google บ่นั่น
ตลก หญิงเดี่ยวแห่งเสียงอีสาน
เออสมัครให้เนี่ย
หาอัน
มันบ่มี Google มันต้องโหลด
หยังก่อน
Google ก่อนนะ
บ่มีฮอด Google
มันเป็นอันของอันนี้ไหม มันเป็นถ้าต้องโหลดอหย่างมา Google มันบ่
แม่นมันเอ้า
มันคือสิบ่ม
โทรีศัพท์มันสิมี Google อยู่แล้วบ่แม่นติแม่
มันบ่มีหัวเว่ยมันออกจากกันนั่น
ติ
มันต้องเดี๋ยวครับ
อ๋อ
เฮียใส่มันคือบ่มี
เขาผิดกันกับ Samsung นั่นติ Huawei อิหยัง
เออ นี่แต่หมอชนะเนี่ยเอาบ่ Google ยังได้ล่ะสู G
โอ
O O
้
นี่บ่
อุ้ยบ่อยฉันแสบให้
แม่น
ไหน
อันนี้ แม่นบ่แม่ สิแม่นอยู่ตั่ว
เอามันดิ เอามันก็มีเด้อล่ะ
เออ เราอยู่กับเจ้าของเพจกินบอกขี้นะคะวันนี้
เอามันคือเป็นจั่งซี้
ใช่ล่ะ
แม่ต้องเฮ็ดจั่งใดนี่
หรือหัวเว่ยเขาบ่ให้อันนี้ติแม่ หรือแนวใด เบิ่งแหน่
เข้าสู่ระบบ
<coughs> เจ้าตั้งค่าอิหยังบ่
บ่
ให้อ้วนเหงื่อข่อยออก ถ้าเซรั่มหลายๆก็ว่าเบิดล่ะ
ก็ต้องใส่รหัสหัวเว่ยเจ้าตัวแม่นี่ เจ้าจื่อได้บ่ล่ะ รหัสอิหยัง
ทันได้สมัครอิหยังอยู่ อีเมลทันได้สมัครอยู่แหม
เอา ต้องสมัครก่อน
ซุมื้อนี้มีอีเมลดีสุด
เฮ็ดจั่งใด แม่เฮ็ดบ่เป็น
สมัครในเครื่องนี้ก็ได้ เดี๋ยว
เออ สมัครให้เลย